สวัสดีครับผม สวัสดีไปยังท่านผู้ชม ที่เคารพ ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็พามาชมการ ปั่นนาเนาะ การปั่นนา พรวน ดูครับรถมันส่าย มันเป็นดินทามดินเหนียวเนาะ ทีนี้ฝนมันตกหนัก ว่านึกว่าแต่มันจะแห้ง สักหน่อยเนาะพอดีมาปั่นดู โอ้โหเหนียวเลยครับ ตรงนั้นมันเป็นจุด ดินโพนเนาะ ด้านหลังอะ ตรงนู้นดำๆอะ รถก็เป๋ไปเลย ดูพี่ท็อปปั่นนะ เอาแล้วเครื่องก็จะดับ ขนาดมาเกียร์หนึ่งนะเนี่ย หรือว่ามันกินลึกเกินไปเนาะ หรือยังไง ดูครับ มันเป็นดินเปียกเลยเนาะ โอ้ ไปแล้ว ดูครับ เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองเนาะนี่ น่าจะเป็นเกียร์สองแล้วมั้งไฮสองแล้วมั้ง เป็นดินเหนียวด้วยนะเนาะมันเป๋ออก รถเป๋ออก ทีนี้ก็จะสิ้นเปลืองคลัตช์เนาะถ้า มันเป็นเหนียว เนี่ย ด้านหน้าฝั่งนั้นน่ะขาวๆ ฝั่งนั้น จุดนั้นจะเป็นดินโพนเนาะ ดูครับรถจะเป๋ขนาดไหน สไลด์ออกไปเลย ดูครับ ไปแล้ว กลับมาแล้ว ดูด้านหน้าฝั่งนั้นเนาะรถมันจะสายเลยแหละ เป็นดินโพน เอา ต้นไม้ออกเนาะ ดูครับรถมันจะสาย ดู ถ้าเป็นดินแห้งเนาะก็พอไปได้เลยแหละ ดินแห้งอ่ะสำหรับรุ่นนี้เนาะ YM 358R L1 เนี่ยงานปั่นถ้าปั่นดินแห้ง เนี่ยครับปั่นดินเหนียวเนาะปั่นเป็นดินทำ ดินทำฝนตกลงมาแล้วก็ยัง มีความชื้นอยู่เนาะ เจอดินเหนียวจุดนั้นเนาะ เหมือนจะดับไม่ดับอะ เอาแบบมาเกียร์หนึ่งเลยแหละ <laughs> ต้องถอยไปเก็บอีกปั่นไม่โดนอีก รถมันลื่นออกจาก ดูครับมันไปออก มันไม่เข้าร่องมัน อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น L50 เนาะ ป่านมันป่านอยู่ฝั่งนู้น ดูครับ อ้าวจะดับ เหมือนเขาตั้งโรตารี่ให้มันเอียงนะเนี่ย มันไม่ตรงเนาะ ฉากมันตั้งฉากไม่ตรงหรือยังไงเขาตั้งยังไงของเขา หรือว่าเขาตั้งเอาแบบนี้เนาะ โรตารี่มันจะล้มมาหลังเนาะ สำหรับมองดูตรงด้านโซ่ของเขาอ่ะมันจะล้มมาหลัง ทีนี้มันก็จะกินลึกเกินไปเนาะรถมันก็จะเนี่ยไปไม่ได้ ครับ ผมว่านะ สำหรับผมนะ เหมือนมันล้มมาด้านหลังเนาะโรตารี่ ยันออกเกินนะ มันตั้งไม่ตรง หรือยังไง เจอที่นาปั่นยากขนาดนี้ก็ น้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับ ทั้งเหนียวทั้งหนืด รถก็ใหญ่รถก็หนักด้วยเนาะโอ้โหดูครับเนี่ย นา2 ไร่ก็ เชื้อเพลิงก็น่าจะหมดเยอะอยู่เนาะเพราะว่ามันไม่แห้งเนาะ ถ้ารออีกกลัวฝนมันกระหน่ำลงมาหนักเกินไปแล้วมันก็จะทำเอาไม่ได้กว่านี้เนาะ นี่ก็เลยตัดสินใจหว่านเลย ดูครับนะโอ้โหดินเหนียวนะครับนะ ดู มาแบบเกียร์หนึ่งนะเนี่ย ไฮหนึ่งนะ น้ำมันนี่ร้องโอกเลยแหละ เจองานหนืดๆเนาะ เจอดินแบบ ดูครับนะ ดินเหนียวเลยแหละ เพราะว่าฝนมันกระหน่ำลงมา มันก็เลยทำให้ดินเรา <coughs> ที่นาเป็นดินทามอีกต่างหากนะ เจอเหนียวเหนียวอย่างนี้ก็โอ้ย ดูครับ เนี่ยสังเกตโลนะเขาจะตั้งเอียงแบบไหนก็ไม่รู้เนาะสไตล์เขาแบบไหนผมไม่เข้าใจ <laughs> ถ้าตั้งแบบนี้ก็มันจะกินลึกนะผมว่า กินลึกเกินไป หรือยังไง เอา แบบไหนก็วิชาใครวิชามันเนาะว่ากันไม่ได้แล้วแต่ ดูครับดิน เหนียวเหนียวหนืดหนืดเลย เจอแบบนี้ 10 ไร่นะ 2 วันจะเสร็จไหม เจอดินเหนียวเหนียวหนืดๆอย่างเงี้ย มันเป๋ รถมันเป๋เลย มันก็จะมีงานง่ายงานยากเนาะผสมปนเปกันไปสำหรับการรับจ้าง รถไถเนาะ แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี มีงานง่ายงานยาก สำหรับรุ่นนี้ก็ถ้าเป็นปั่นแห้งก็น่าจะ ไปได้ดวกอยู่เนาะแต่ว่าเจอดิน เหนียวเหนียวอย่างเงี้ยมี <coughs> ฝนตกลงมาอย่างงี้ก็ เจ้าของรถก็ต้องทำใจหน่อยเนาะ ดูครับ ก็ประคับประคองมาเกียร์หนึ่งเรื่อยๆแล้วกัน เอาให้มันจบไป ทำยังไงได้ ดูครับดินมันเป็ด อ่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ